สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ เดือนนี้เดือนแห่งความรักนะคะ แล้วก็มีเทศกาลตรุษจีนอยู่ในเดือนนี้ด้วย ใครอยากได้อะไรอย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ มีสินค้าหลากหลายไว้คอยบริการค่ะ มาแล้วพี่ก็ขอแนะนำสินค้าเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่เข้าใหม่ประจำเดือนกุมภา ก็จะเห็นกันทีๆเยอะๆแบบบ่อยมาก อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ตัวนี้เป็น JES Large Phone Wallet สีอะไรเป็นสีฟ้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน เพียก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ เพิ่งจะมาถึงเราเห็นสินค้าในตัวเพจไปแล้ว เดี๋ยวมาดูของจริงกันบ้าง อย่างที่บอกนะคะ เขาจะมาพร้อมกล่อง แต่ว่าเรานำเข้ามาไม่ได้ เนื่องจากว่าสินค้ามันมีน้ำหนักทำให้การขนส่งการชิปปิ้งจากอเมริกามามีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็เลยขอแต่เฉพาะตัวถุงพลาสติกที่มีมา บางครั้งก็จะไม่มีนะคะ พี่ขอทำความเข้าใจอีกรอบหนึ่ง บางครั้งเนี่ยกว่าจะ เอ่อ โน่นนี่นั่น มันมีหลายๆอย่างค่ะ บางครั้งก็ไม่ได้อะไรมาเลย ยกเว้นแท็กป้ายราคาคู่มือซึ่งเป็นของจำเป็นที่อยู่กับสินค้าแต่ใบนี้มันเป็นใบเล็กเพี้ยก็มีครบเลย ยกเว้นกล่อง <laughs> แล้วก็ถุงกระดาษนะคะ ย้ำให้อีกรอบนึง ตัวนี้เป็น wallet สิบรอบนะคะ ก็คือสามารถใส่อะไรได้บ้าง เดี๋ยวพาไปดู material ก่อน สายคล้องมือเป็นสายหนังนะคะ ก็คือเวลาเราใช้งานก็คล้องเข้าไปในลักษณะแบบนี้เนี่ย มันช่วย safety เราหลายอย่างนะคะ ก็คือ เอ่อ เวลาเราจะหยิบจับมันก็ถนัดหรือว่าใครเกิดเจอคนที่ เอ่อ คิดไม่ดีไม่ร้ายดึงกระเป๋าเราไปมันก็ยังมีสายคล้องมืออยู่ สาวๆหลายคนก็จะเป็นเวลาออกพักเที่ยงออกไปทำงานเนี่ยสินค้าของพวกนี้เนี่ยเราก็จะหยิบไปแค่ใบเดียวไม่ได้ถือไปเยอะ มาดูกันค่ะว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยภายในใส่อะไรได้บ้าง มีช่องใส่การ์ดได้หกใบนะคะนี่ค่ะเปียพาดูแต่ละช่องนับให้ดูเลย ความยาวของตัวกระเป๋านะคะ จากซ้ายมือไปขวามือจะอยู่ที่เจ็ดนิ้วครึ่ง มาดูความสูงของกระเป๋าบ้างนะคะ อยู่ที่สี่นิ้ว มางัดมาแงะดูกันแต่ละช่องเลยค่ะ ช่องนี้สามารถใส่โทรศัพท์ได้นะคะ เดี๋ยวเพียใช้งานให้ดูว่ากระเป๋าใบนี้เนี่ยเราสามารถใส่โทรศัพท์ได้ไหม ไปค่ะ ไปดูกัน อตอนนี้เนี่ยที่กำลังพลิกหาอยู่ก็คืออยากจะให้ทุกคนดูนะคะว่าใบนี้ ตัว ป้ายด้านในของเขาเนี่ยอยู่ ทางด้านไหน นี่ก็คือสิ่งที่จำเป็นเหมือนกันค่ะสำหรับกระเป๋านะคะว่ามันมีป้ายอยู่ด้านในเนี่ยเขาจะบอกว่า Made in ที่ไหน รหัสอะไร มาดูกันที่ช่องแรกก่อนนะคะ เรื่องการใช้งาน เพียใช้ iPhone เครื่องเดิมค่ะ ไอ เจ็ด นะคะ ก็โอเคค่ะ ไม่เป็นปัญหาลองปิดแล้วก็รูดซิปดูนะคะ ว่า มันโอเคหรือเปล่ากับการใช้งานที่เขาบอกว่ากระเป๋าใบนี้คือ สามารถใส่โทรศัพท์ได้ เป็นทั้งกระเป๋าที่ใส่โทรศัพท์ เป็นกระเป๋าใส่บัตร เป็นกระเป๋าใส่เงินใบเดียว จบที่ wallet ใบนี้เลยค่ะ สีฟ้านะคะ ของเขาเนี่ยตามแบรนด์ตามรหัสมาเลย โอเคเลย เป็นหนังทั้งใบ ถามว่าหนังนิ่มไหมผิวสัมผัสของเขานิ่มนะคะ ไม่ใช่เป็นหนังเกรนหรือหนังแข็งจะเป็นหนังนิ่มๆ ด้านหน้าก็จะมีโลโก้รถม้า ไม่มี ตัวที่เป็นตัวสีไขว้นะคะสำหรับ รุ่นที่เป็นหนัง เขาจะมีแค่รถม้าอยู่ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยคือ JES Large Phone Wallet นี่ค่ะ มันเป็นรหัสที่อยู่ในแท็กด้านในมันจะต้องตรงกับ ถุงพลาสติกใสที่อยู่ด้านนอกเมื่อกี้ แค่การ์ดค่ะ เหมือนเดิมนะคะ สามพับจาก Coach Outlet อีกด้านหนึ่งค่ะ เรามาดูกันว่าเขาใส่โทรศัพท์ได้ไหม เพียลองแล้วนะคะ ทั้งสองด้านในกระเป๋าใบนี้เนี่ยคุณสามารถใส่โทรศัพท์ได้ทั้งสองด้านเลย ไม่ได้มีปัญหากับการใช้งาน นำมาเป็นทางเลือกค่ะ รุ่นนี้มีด้วยกันหลากหลายสีนะคะ สีฟ้า สีชม สีแดง อ๋อ สีส้มอีกหนึ่งสี ถ้าพี่จำไม่ผิดนะคะ เพิ่งดูเพจมาไม่กี่วันเอง แต่ที่นำมามีพร้อมส่งตอนนี้คือมีสีฟ้า เผื่อใครต้องการกระเป๋าสักหนึ่งใบที่ใช้ได้ทั้งเป็นกระเป๋าโทรศัพท์ กระเป๋าใส่เงิน ตอบโจทย์อยู่ในใบเดียวกันเลยค่ะ Wallet ใบนี้ ถูกใจชอบใจอย่าลืมนะคะ ซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบค่ะ แล้วฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ค่ะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูล แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ